ที่พัทยาเหนือนะครับวันนี้เอากล้วยนะฮะกล้วยที่ผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีมาแจกให้พี่น้องช้างเมื่อวานนะครับ ก็ขอบคุณนะครับคุณคมนะครับเจ้าของบริษัทนะครับ N&N Food นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแยมกับน้องหลินนะคะป้าขอขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ก็ให้ <laughs> ช่องน้องนัตยาแม่วาสนาเอาผลไม้มาฝากน้องถุงเงินน้องบุญมีนะคะ
พี่แยมพี่กิ่ง
คุณป้าก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ดีครับผมนำผลไม้มาให้ ป้านะครับ แซ่บๆเพื่อสองสาว
ก็ขอให้
น่าจะอร่อย
สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้ เมื่อเช้านี้ก็ฝนตก ตั้งแต่6 โมงเพิ่งจะหยุดตอน5 โมงวันนี้นะคะ5 โมงเช้า ฝนตกหนักเลยเมื่อเช้านี้ก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านเลยค่ะ คิดถึงมากๆเลยค่ะมันไม่ได้เจอกันนานแล้ว <laughs> น้องแยมกับน้องหลินนะคะ <laughs> คุณยายคุณตาก็อยู่ที่เดิมคุณป้าคุณลุงก็อยู่ที่เดิมนะคะใต้ถุนบ้าน อันนี้ก็ ปราสาทเขาอนุญาตให้ คนเข้ามาแล้วค่ะตอนนี้ได้ 3-4 วันแล้วนะคะ ป้าก็ไม่ได้ลง YouTube นานแล้วเนี่ย <laughs> คะแนนก็ลดลงทุกวันเลยค่ะอยู่ตายายสองคนเนาะไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็น <laughs> ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะขอขอบคุณ แม่แม่ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องถุงเงินน้องบุญมีนะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะน้องลินกับน้องแยมนะคะ <laughs> เป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะอยู่ต่างประเทศป้าก็ไม่ได้ไลน์หา <laughs> โทรหา ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่คิดถึงสองสาวของเราสาวแว่นตาดำกับสาวฝรั่งเนาะอยู่ใต้ถุนบ้านเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> พอดีวันนี้ก็ฝนตกตั้งแต่6 โมงเช้า <laughs> สาวแว่นตาดำเอ้ยวันนี้ได้กินผลไม้แล้ว บางทีก็ขายได้มั่งไม่ได้มั่งก็ยกยอดไปเรื่อยๆก็ตาก็บอกเออหยุดพักเถอะ ทำ2 วันหยุดไป2 วัน วันไหนก็ให้ช้างกินไปเลยยาย <laughs> ขอขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ก็มี กล้วยมีสับปะรดนะคะมาฝากน้องสองเชือกสาวๆเราได้กินผลไม้แล้ววันนี้ ขอขอบคุณมากนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ กิจการที่ทำอยู่แล้วก็ขอให้รุ่งเรืองไปข้างหน้านะคะ คุณป้ากับคุณลุงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องแยมกับน้องลินนะคะ อยู่ต่างประเทศก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากเลยค่ะ คุณยายก็ได้จะขอขอบคุณนะคะ คุณป้าก็ได้จะขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้รวย ขอให้เงินไหลมาเทมานะคะ ขอให้ได้เงินได้ทองร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ที่เมตตาน้องช้างที่มาให้อาหารน้องช้างวันนี้นะคะ น้องถุงเงินน้องบุญมีก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณยายคุณตาคุณป้าคุณลุงก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ